หลังเกมเชลซีบุกเฉือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้2-1 รายชื่อ 11 ตัวจริงของเชลซีวันนี้จะไม่มี 2 ตัวหลักอย่างเปโดเนโตเนื่องจากยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากช่วงพักเบรกทีมชาติและมาโลกุสโตเหมือนจะมีอาการป่วยครับรายชื่อ 11 ตัวจริงเชลซีวันนี้ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแผงหลังแบ็กซ้ายมาร์กูกูเรยาคู่เซนเตอร์เป็นโควิลกับเบอร์นัวบาเดชิลและแน่นอนเมื่อไม่มีกุสโตแบ็กขวาก็เป็นโฟฟาน่าครับคู่กลางเป็นไกเซโดกับเอนโซเฟอร์นันเดสแผงเกมรุกมาดูเอเก้พาวเมอร์เจาเฟลิกและกองหน้าตัวเป้านิโคลัสแจ็กสันครับเชลซีตอนประกาศรายชื่อเหมือนจะเล่นแผน 4-2-3-1 แต่วันนี้เราไม่ได้เล่นระบบ Inverted Fullback เหมือนที่ผ่านๆมาครับแต่จะให้มาร์กูกูเรยาดันขึ้นไปเป็น Wingback ยืนเป็น 3-4-3 Diamond โดยไม่มีใคร Invert เข้ามาและก็มีบางจังหวะที่เอนโซกับเฟลิกซ์จะวิ่งสูงขึ้นไปช่วยเล่นคู่กับปีกทั้งสองข้างของเราครับช่วงเริ่มต้นครึ่งแรกเป็นเชลซีที่เริ่มเกมบุกหนักใส่ทางเลสเตอร์เรียกได้ว่าบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยก็ว่าได้ครับจนกระทั่งนาทีที่ 15 เป็นนิโคลัสแจ็กสันพยายามเบียดแย่งบอลจากวอลฟาสแล้วบอลไปเข้าทางเอนโซเฟอร์นันเดสที่วิ่งตามมาแล้วจ่ายต่อให้กับแจ็คสันยิงเข้าไปแบบเหนือๆครับหลังจากนั้นลูกเกมก็ยังคงเป็นเชลซีที่ยังคงบุกใส่เลสเตอร์อยู่เรื่อยๆแหละครับแต่ก็ไม่ได้หนักเหมือนช่วง 15 นาทีแรกก่อนได้ประตูขึ้นนำแต่เลสเตอร์ก็แทบจะมาไม่ถึงหน้ากรอบเขตโทษของเชลซีละครับและก็มีจังหวะที่มาดูเอเก้ยิงเข้าไปแล้วด้วยแต่น่าเสียดายที่จังหวะนั้นล้ำหน้าไปก่อนแต่พอเข้าช่วง 10 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเชลซีเหมือนจะผ่อนเกมลงทำให้เลสเตอร์มีโอกาสได้บุกและมีโอกาสได้ลุ้นประตูตีเสมอครับแล้วก็จบครึ่งแรกเป็นเชลซีบุกมานำได้ก่อน1-0 เชลซีเริ่มเกมครึ่งหลังด้วยชุดผู้เล่นเดิมจากครึ่งแรกนะครับในเกมในช่วงต้นครึ่งหลังก็ยังคงเป็นเชลซีที่พยายามมองหาลูกที่ 2 เพื่อให้เกมได้เปรียบมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังหาไม่เจอแล้วมันก็มีจังหวะที่แจ็คสันได้หลุดไปทางฝั่งซ้ายแล้วยิงไปติดเซฟบอลมาเข้าทางพาวเมอร์ได้ยิงจ่อๆแต่เดชะบุญครับมีเท้าของมาดูเอเก้ช่วยให้เลสเตอร์ไม่เสียประตูที่ 2 สุดท้ายเชลซีก็เบิกสกอร์ที่ 2 ได้ในนาทีที่ 75 จากจังหวะที่มาร์กูกูเรยาเปิดบอลให้กับนิโคลัสแจ็คสันได้หม่งไปติดเซฟแล้วก็เป็นเอนโซที่ตามเข้ามาซ้ำเข้าไปเท่ากับว่าเอนโซณเวลานั้นในเกมนี้ยิงไป1 แอสซิสต์ 1ครับหลังจากนั้นเอนโซมาเลสกาก็เลือกที่จะส่งสำรองลงมาเปลี่ยนเกมแหละครับแล้วก็สุดท้ายเชลซีก็มาเสียจุดโทษจากจังหวะที่ลาเวียไปสะกิดใส่คอโดวาริสล้มในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นจอร์แดนอายิวเป็นคนสังหารจุดโทษเข้าไปให้เลสเตอร์ตีไข่แตกตามขึ้นมาครับแล้วก็จบเกมเป็นเชลซีที่สามารถบุกมาชนะเลสเตอร์ถึงถิ่นและเก็บ 3 แต้มกลับบ้านไปได้โดยสกอร์2-1 แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่สามารถเก็บคลีนชีทในนัดนี้ได้แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นพัฒนาการของนักเตะหลายๆคนโดยเฉพาะเบอร์โนบาเดชิลครับที่ก่อนหน้านี้เล่นได้ไม่ดีถึงขั้นแย่เลยก็ว่าได้แต่พอมาเกมนี้กลับเล่นได้ดีและนิ่งกว่าที่ผ่านๆมา